สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะจ๊ะ ก็จะพามาเบิ่งพ่อใหญ่ทอนลาวปลูกตะไคร้นะจ๊ะ อันนี้เป็นบ่อที่ขุดใหม่นะคะ เพิ่มพื้นที่ในการปลูกกล้วยหอมทองนะคะ แต่ว่ามันก็สามารถแซมพืชอย่างอื่นไปได้ ก็อย่างเช่นนี่เนาะ ก็จะอยู่บริเวณข้างบ้านตรงนี้เนาะ นั่นก็คือบ้านสวนเก่า อันนี้ขุดเพิ่ม ขุดเพิ่มนี่นะคะ มาดูกันนะคะ ก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ว่าเขาปลูกอะไร ด้านนู้นก็จะมีกอหน่อไม้เก่านะคะ ที่มันรากมันยึดอยู่ด้านล่างเนาะ ถมลงไปมันก็ยังคงอยู่นะคะ เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมา เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าเขาปลูกแบบไหนนะคะ ไปดูว่าตาทอนปลูกแบบไหนนะคะ ตรงด้านบนมันก็จะปลูกกล้วยนะคะ แล้วก็ทุเรียนนะคะ แต่ว่าทุเรียนยังไม่มานะคะ กับต้นกล้วยหอมยังไม่มาค่ะ ไม่รู้มาตอนไหนไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อันนี้เนาะ ถ่ายคลิปนะจ๊ะ 3 นาทีนะจ๊ะ คลิปยาว มาเบิ่งเด้อว่าลาวปลูกจั่งใด ลาวก็ปลูกแซมๆแบบนี้ แล้วก็ขุดรู โอ้ย ขุดหลุม แล้วลาวก็ใส่ขี้ไก่ ปลูกง่ายง่าย แล้วก็ใส่ลงไป เหมือนเป็นแถวเป็นแนว ทางพุ้นน่ะ มันก็สิเต็มเยอะอยู่ปะนี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดู พุ้นนะ ลาวใส่พุ้นนะ <laughs> ใส่เยอะก็จะแตกกอใหญ่เร็ว ใส่น้อยก็แตกกอใหญ่น้อยนะคะ อันนี้แบบรีบ หรือบางคนอาจจะใส่แค่ต้นสองต้นใช่ไหมพ่อ ก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าตาทอนใจร้อนนะคะ ก็เลยใส่เยอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณห้าหกต้น ห้าหกต้น ริม เขาบอกริม ริม เพราะว่ามันก็จะเอียงลงไปด้านข้าง ไม่เป็นไร เวลาขุดมันก็จะง่าย เวลาขุดออกมา เขาเรียกอะไร ขายอะ หรือเวลาคนมารับซื้อมันก็จะขุดออกง่าย มันดึงออกง่าย เดี๋ยวเราดูนะคะว่าขุดเสร็จอาขี้ไก่ เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ให้ดูแค่หลุมเดียวพอ ว้ายดู เดินแล้วก็มันเหนียวรองเท้าหลุด ท่านผู้ชม <laughs> โอ้ my god เกือบค่อย เดี๋ยวให้มาดูบริเวณรอบค่ะ อันนี้ต้นอะไรอ่ะ พ่อใหญ่ทอนต้นหยังเนี่ย ต้นยางนะจ๊ะ ต้นยางก็จะ อันนี้มันเป็นปลูกไว้ตั้งแต่ล็อตโคกหนองนาล็อตแรก แต่ว่าพอเขาขุดใหม่เขาก็ถมลงไปได้ ไม่ได้ปลูกใหม่อะไรนะคะ กอหน่อไม้ก็กอเก่า กอเก่า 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 มันเริ่มแตกออกมาแล้ว มันเริ่มแทงหน่อแหนงออกมาแล้ว นี่นะ เสร็จแล้ว แต่จะพาเดินกลับไปดูนะคะ ตาทอนเขาคงจะปลูกรอบด้วยแหละทุกคน อีกครึ่ง เราต้องไปเอาตะไคร้มาทำ แบบว่าค่อยๆทำไป ไม่รีบไม่เร่ง นี่เนาะ นู่นนะ รอบนู่นเลยนะคะ นี่ ตามนี้ที่ชี้ให้ดู ล้อมรอบ อู้ ได้เยอะ น่าจะได้เยอะอยู่ เดี๋ยวจะพาเดินเลาะกลับไปดูใหม่ แต่ว่า นี่นู่น เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย